สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับ Yashica Electro สามสิบห้า รหัส หกหกเจ็ด นะครับ ตัวนี้มาในสภาพที่ค่อนข้างจะยับเยินอยู่ เพราะว่า ตัวตัวเลนส์เนี่ยแทบจะหลุดออกมานะครับ สาเหตุเพราะว่านี่นะ เนี่ยตัวเกลียวเนี่ยมันจะขาดแล้ว อืมแล้วก็มีน็อตปริศนามา อยู่ด้านในเนี่ยหนึ่งตัว ซึ่งไม่รู้มาจากตรงไหน อืม จริงๆมีสองตัว ส่วนอีกตัวเนี่ยมันคือ มันคือตัวยึด เนี่ยตัวล็อกเลนส์นะครับ ให้เลนส์มันอยู่ในตำแหน่ง อืม อืม ทีนี้เปลี่ยนอะไหล่ตัวนี้ไปให้ละ มา test การทำงานกัน เบื้องต้นเนี่ย โฟกัสเห็นไหม ตอนแรกมาโฟกัสไม่ได้นะ ตอนนี้ smooth ตัวปรับ F ตัวปรับโหมด หมุนได้ตามปกตินะครับ อ่ะ ต่อมา อ่ะ อีกเรื่องหนึ่ง คือตัวนี้เช็คแบตเตอรี่มันไม่ทำงานนะครับ ตัวหลอดไฟเนี่ยไม่ได้ขาด ตัววงจรเนี่ยผมก็เปลี่ยนไปให้แล้วนะ อันนี้คือวงจรที่เปลี่ยนไป ก็ ไม่ทำงาน อืม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ อันนี้ผมแก้ไขให้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใส่ฐานสลับขั้วเนี่ย ไฟเช็คแบตเตอรี่ติดนะ แต่ตัวกล้องไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิดใส่ถูกขั้วเนี่ย ตัวกล้องทำงาน แต่เช็คแบตเตอรี่เนี่ยไม่ทำงาน ไม่ทราบสาเหตุจริงๆ อ่ะ ทีนี้ ขึ้นชัตเตอร์แล้ว test ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกชัตเตอร์ กดได้ตามปกติ ถ้าปลดตัวล็อกออกปุ๊บ เห็นไหม กดได้ ส่วนตัวปรับ ไอ เอส โอ ตอนนี้ผมปรับไว้ที่ หนึ่งพัน นะ เดี๋ยวจะเลื่อนมาประมาณ หนึ่งร้อย เนี่ยสังเกตนะครับ ตอนนี้ ตัวบานดอรับแสงเนี่ย มันเปิดกว้างสุดนะ ถ้าผมปรับไปที่ หนึ่งร้อย เนี่ย มันก็จะแคบลง เทสให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันทำงาน อ่ะ ถ้าปรับไปต่ำสุดเนี่ย ที่ ยี่สิบห้า เห็นไหม รูรับแสงมันจะเล็กลง ผมจะตั้งไว้ประมาณ หนึ่งร้อย แล้วกัน ปึ๊บ ต่อมา เทสเจ้าตัว ไฟนี้นะครับ ผมเอามือปิดวัดแสง ไฟขึ้น slow อ่ะ ไฟขึ้น slow นะ อืม เอาเปิด เอฟ สิบหก ด้วย ต่อมา ผมจะเอาไฟส่อง เอาไฟส่อง เพื่อที่จะแสดงไฟ over นะ อ่ะ เห็นไหม ไฟ over ขึ้น อืม speed ก็จะไว อืม ไฟสถานะทำงานนะครับ ต่อมา ตัวช่องมองเนี่ยก็ล้างทำความสะอาดไปให้แล้วนะครับ ใสแน่นอนแล้วก็ ตัวช่วยโฟกัสเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเลย ภายในล้างทำความสะอาดไปให้เรียบร้อยแล้ว อาจจะมีสีลอกบ้างนะครับ เพราะว่าสภาพตอนมาเนี่ยมัน มันค่อนข้างจะหนักเลย ตัวเลนก็ล้างไปให้แล้ว ต่อมาผมจะ test เจ้าตัว test โหมด B แล้วกัน ชัตเตอร์ B นี่คือชัตเตอร์ B และปรับ F อันนี้ เอฟ สิบหก อันนี้ F กว้างสุด สิบหก กับ หนึ่งจุดเจ็ด ต่อมานะครับ ต่อมาผม test โหมด auto แล้วกัน อ่ะโหมด auto ผม ผมจะเอามือปิดวัดแสง ปึ๊บ speed มันจะช้านะ อันนี้กดอยู่นะ อีกทีนะครับ เนี่ยเห็นไหม speed มันจะช้า แต่ถ้า อันนี้ผม เงยกล้องขึ้นข้างบนนะ ข้างบนเป็นไฟ speed จะไวนะครับ อืม เห็นไหม อืม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เวลาขึ้นชัตเตอร์เนี่ย ขึ้นให้สุดนะครับ อืม มันจะมีบางจังหวะที่แบบมันค้างเพราะว่าขึ้นไม่สุดนะ อืม เนี่ย อย่างเช่นอย่างเงี้ย มัน มันต้องขึ้นสุดนะครับ ปุ๊บ เนี่ย มันจะดีดกลับมาเอง อืม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เวลาขึ้นชัตเตอร์มันจะดังแก๊กนะ อืม อันนี้เป็นปกตินะครับ ให้ฟังอีกที อืม แบบนี้นะ ต่อมา ผมจะ test เจ้าตัว ตัว เอ่อ timer ขึ้นชัตเตอร์แล้วขึ้น timer เสร็จปุ๊บ กดชัตเตอร์ นี่นะ timer วิ่งนะครับ ระหว่างรอดูตัวเลนไป ตัวเลนก็ ใสดีนะครับ อาจจะมีฝ้าบางๆ มีฝุ่นนิดหน่อย โดยรวมแล้วเนี่ย สภาพค่อนข้างจะดีอยู่ แต่ตอนมาเนี่ยก็คือราเต็มเลย อืม ส่วนอื่นๆ อ่ะ ผมยังไม่ได้ test นับฟิล์ม นับฟิล์มตอนนี้อยู่ที่ ยังไม่ถึงหนึ่งนะ อ่ะ ขึ้นหนึ่งละ สอง สาม สี่ ห้า หก อืม เจ็ด และ แปด restart โดยการเปิดฝาหลังนะครับ ผมจะเปิดฝาหลังนะ ปึ๊บ อืม กลับไปที่ S เหมือนเดิม อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ตัวหนามเตย ตอนนี้มันล็อกอยู่ ให้กดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ มันถึงจะกรอฟิล์มกลับได้ ถ้ายกเลิกการใช้ก็คือขึ้นชัตเตอร์ อืม ตัวหนาม ตัวหนามเตยก็จะล็อกเหมือนเดิม อืม โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ตัวกล้องใช้งานเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีแต่ตัวเช็คแบตเตอรี่เนี่ย อืม ที่ใช้ไม่ได้ ถ้าไม่ชัวร์ก็ลอง ถ้าสงสัยว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีไฟหรือเปล่าก็ปรับไปที่โหมด B แล้วกัน แล้วก็ลองกดชัตเตอร์ดูเนี่ย ไฟมันจะโชว์ slow นะครับ อันนี้เป็นปกตินะ อืม โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ